สวัสดีครับ ทีมแพทย์มูลนิธิศิษย์นายร้อยตามรอยพระบาททูลกระหม่อมอาจารย์ในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา Siam บรมราชกุมารีขอรายงานความคืบหน้าของโรค covid-19 เป็นเหตุการณ์ในประเทศครับประจำวันที่ ยี่สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า พี่น้องครับเรายังคงจำเป็นนะครับต้องช่วยกันป้องกันการระบาดของโควิดครับทำได้ไม่ยากครับอย่างแรกคือสวมหน้ากากอนามัยหรือหน้ากากผ้าถ้าใช้หน้ากากอนามัยชั้นในหน้ากากผ้าชั้นนอกที่กระชับกับใบหน้าจะป้องกันได้ดีนะครับทำร่วมกับการเว้นระยะห่าง หนึ่งถึงสอง เมตรถ้าท่านจะไปพบปะผู้คนที่ใดก็แล้วแต่นะครับ และที่สำคัญครับท่านต้องฉีดวัคซีนให้ครบถึงสามเข็มเป็นเข็มกระตุ้นนะครับจะช่วยป้องกันอันตรายจากการเสียชีวิตและการเจ็บหนักจาก สายพันธุ์โอมิครอนครับนะครับ มาดูนะครับวันนี้ครับเรามีผู้ที่ติดเชื้อใหม่นะครับเพิ่มขึ้น หนึ่งหมื่นสี่พันสี่ร้อยสามสิบเจ็ด รายครับนะครับเป็นการติดเชื้อในประเทศ หนึ่งหมื่นสี่พันสามร้อยสามสิบหก รายนะครับจากต่างประเทศ เจ็ดสิบเจ็ด รายครับและจากเรือนจำ ยี่สิบสี่ รายนะครับทำให้เรามีผู้ที่ติดเชื้อทั้งหมดเลย สี่ล้านสองแสนสองหมื่นสี่พันแปด รายครับวันนี้เรามีผู้เสียชีวิต ใกล้เคียงกับวันกับ ลดเพิ่มขึ้นจากวันก่อนนิดหน่อยนะครับคือหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด คนด้วยกันนะครับและเราก็ยังมีอีก หนึ่งแสนห้าหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยหกสิบแปด รายอยู่ในกระบวนการรักษาพยาบาลนะครับโดยพบว่ามี หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นแปดพัน กว่ารายอยู่ในโรงพยาบาลสนาม Hospital ใน Home Isolation หรือใน Community Isolation นะครับและเราก็มีอีก สี่หมื่น กว่ารายอยู่ในโรงพยาบาลครับในจำนวนนี้นะครับจะมีผู้ป่วยอาการหนัก เพียง หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบเจ็ด รายทั่วประเทศนะครับใส่เครื่องช่วยหายใจเพียง แปดร้อยห้าสิบ รายเท่านั้นครับนะครับ เพราะฉะนั้นมาดูต่อครับผู้ที่เสียชีวิตทั้งหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด คนในวันนี้เป็นอย่างไรนะครับมาดูครับเราจะพบว่านะครับผู้ที่เสียชีวิตในวันนี้ครับเป็นชาย หกสิบเก้า รายหญิง ห้าสิบแปด รายนะครับอายุระหว่าง สิบสอง ปีถึง หนึ่งร้อยสี่ ปีครับแล้วก็ชัดเจนนะครับเป็นรายงานทุกวันนะครับว่าผู้สูงอายุจะเสียชีวิตมากที่สุดนะครับคือวันนี้มีถึง เจ็ดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับถ้าผู้มีอายุน้อยกว่า หกสิบ ปีแต่มีโรคเรื้อรังเสียชีวิต สิบหกเปอร์เซ็นต์ ถ้าไม่มีโรคเรื้อรังเสียชีวิตเพียง ห้าเปอร์เซ็นต์ ครับโรคเรื้อรังที่สำคัญนะครับโรคมะเร็งโรคไตโรคอ้วนโรคหลอดเลือดสมองโรคหัวใจแล้วก็ติดเตียงครับมาดูต่อนะครับ ผู้ที่เสียชีวิตในจังหวัดต่างๆครับกรุงเทพมหานครมี สิบเอ็ด รายปริมณฑลมี ห้า รายนะครับภาคตะวันออกเฉียงเหนือเยอะหน่อยครับ ห้าสิบเอ็ด รายครับภาคเหนือ สิบสอง รายภาคใต้น้อยครับ เก้า รายนะครับแล้วก็ภาคกลางบวกภาคตะวันออกมี สามสิบเก้า รายครับ มาดูกันต่อนะครับวันนี้ครับเรียนให้ทราบแล้วผู้เสียชีวิตวันนี้มีจำนวนใกล้เคียงกับวันก่อนนะครับแต่ว่าถ้าเมื่อไหร่เราแยกแยะออกมานะครับระหว่างผู้ที่เจอเชื้อในกลุ่มผู้เสียชีวิตครับพบว่าเป็นผู้เสียชีวิตจากโควิด จากโควิดนะครับมี ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ ผู้ที่เสียชีวิต ที่ไม่ใช่จากโควิดแต่ร่วมกับติดเชื้อโควิดนะครับมี สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ครับนะครับเพราะฉะนั้นตัวเลขจริงๆจะประมาณครึ่งหนึ่งนะครับแล้วก็ในวันนี้ที่มีผู้เสียชีวิตหนึ่งร้อยยี่สิบห้าคนในวันนี้นะครับเราพบว่า เป็นกลุ่มเปราะบางนะครับ ขออนุญาตครับหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดคนครับเป็นกลุ่มเปราะบางหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดคนนะครับแล้วก็ผู้ฉีดวัคซีนไม่ครบสามเข็มหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดคนเช่นเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นจำเป็นครับต้องเสียชีวิตต้องฉีดวัคซีนให้ครบถึงสามเข็มนะครับทีนี้ก่อนอื่นนะครับมาดูการระบาดในโลกนี้ก่อนนะครับการระบาดของโลกวันนี้มีการระบาดลดลงเป็นลำดับครับประเทศต่างๆนะครับได้ดีขึ้นเป็นอย่างมากนะครับ มาดูสิบอันดับแรกนะครับสิบอันดับแรกก็จะมีประเทศในเอเชียอยู่สามประเทศครับก็มีเกาหลีใต้ญี่ปุ่นแล้วก็ไทยนะครับโดยวันนี้เกาหลีใต้ได้ลดระดับลงมาครับจากเดิมอันดับหนึ่งลดมาเหลือเป็นอันดับสามนะครับแล้วก็ประเทศไทยครับลงมาเป็นอันดับขึ้นมานิดหนึ่งครับจากอันดับสิบวันก่อนเป็นอันดับเก้านะครับส่วนญี่ปุ่นอยู่ในอันดับเจ็ดครับนะครับแล้วก็เยอรมนีครับเป็นอันดับที่หนึ่งนะครับ ก็จะมีประเทศในสหรัฐอเมริกานะครับกลุ่มประเทศสหรัฐอเมริกาและออสเตรเลียสลับกันอยู่ในกลุ่มนี้นะครับเพราะฉะนั้นในวันนี้ครับการระบาดทั่วโลกได้ดีขึ้นเป็นอย่างมากนะครับรวมทั้งประเทศไทยด้วยนะครับทีนี้มาดูกันต่อครับการระบาดของประเทศไทยนะครับ เรามีระลอกนี้เป็นระลอกที่สี่นะครับของสายพันธุ์โอมิครอนเทียบกับ ระลอกที่แล้วตอนปลายปีนะครับซึ่งเป็นเดลต้านะครับระลอกนี้มีการแพร่ระบาดเร็วกว่ามีผู้ติดเชื้อสูงกว่าเล็กน้อยนะครับในขณะที่หลายประเทศมีผู้ติดเชื้อสูงกว่านี้มากครับนะครับของเราระดับประมาณไม่เกิน สามหมื่น รายหลายประเทศเป็นแสนรายครับนะครับ เอาละครับยังไงก็แล้วแต่เถอะขณะนี้เราเริ่มระบาดด้วยสายพันธุ์โอมิครอนตั้งแต่มกราคมเป็นต้นมานะครับและขณะนี้ถึงจุดสูงสุดแล้วและกำลังลดลงครับนะครับจากกราฟจะเห็นชัดเจนครับลดลงส่วนการเสียชีวิตครับการเสียชีวิตในระลอกนี้นะครับจะน้อยกว่าระลอกเดลต้ามากเลยครับนะครับเพราะฉะนั้น แสดงว่าสายพันธุ์อันนี้เนี่ย มีมีความรุนแรงไม่มากนักนะครับและรวมทั้งเราได้ฉีดวัคซีนกันมาอย่างเยอะแล้วนะครับทีนี้มาดูครับมาดูว่า จากการ แสดงด้วยกราฟนะครับของค่าเฉลี่ยเจ็ดวันนะครับของการ ของการติดเชื้อนะครับการติดเชื้อนี้วัดจากการติดเชื้อยืนยันครับคือการตรวจ อาร์ ที พี ซี อาร์ นะครับเราพบว่า จาก Worldometer นะครับที่ได้แสดงกราฟค่าเฉลี่ยเจ็ดวันเราพบว่าขณะนี้เนี่ยเราได้ผ่านจุดสูงสุดแล้วและลงมาอยู่ในระดับอยู่ในขาที่ลงแล้วนะครับ โดยเริ่มตั้งแต่เดือน ประมาณปลายเดือนมีนาคมนะครับถึงต้นเดือนเมษายนเราอยู่ในระดับสูงสุดแล้วจากนั้นมาเราลงมาเรื่อยๆครับนะครับส่วนกรมควบคุมโรคนะครับได้ ทำกราฟอีกแบบหนึ่งโดยคิดค่าเฉลี่ยสิบสี่วันโดยดูทุกสิบสี่วันนะครับเราพบว่าขณะนี้เป็นเส้นตรงที่ลาดลงมาอย่างชัดเจนครับก็อยู่ในขาลงเช่นเดียวกันครับนะครับ ยังมีผู้ที่ติดเชื้อนะครับแล้วก็มีอาการรุนแรงนะครับทางกรมควบคุมโรคก็ได้ แสดงให้เห็นด้วยกราฟอีกครับว่ากำลังชะลอตัวลงและลดลงเรื่อยๆนะครับเพราะฉะนั้นตัวเลขอันนี้เป็นตัวเลขที่น่าที่จะบอกได้ถึงว่าผู้ที่เสียชีวิตน่าจะค่อยๆลดลงในอีกไม่นานครับนะครับ ส่วนทาง Worldometer นะครับได้แสดงถึงกราฟของผู้เสียชีวิตจากการจากประเทศไทยเรานี้นะครับโดยคิดค่าเฉลี่ยเจ็ดวันครับก็ยังคงอยู่ในลักษณะที่ขาขาขึ้นนะครับแต่ว่าเริ่มชะลอตัวลงในระยะวันสองวันนี้ครับก็ต้องติดตามกันต่อไปนะครับก็ต้องก็ชัดเจนแล้วครับว่าขณะนี้เราค่อนข้างที่จะมีการเสียชีวิตที่ทรงตัวและกำลังจะลดลงนะครับทีนี้มาดูการระบาดในประเทศไทยนะครับในในในช่วงนี้ครับในในช่วงนี้นี่หลังจากยี่สิบเมษายนเป็นต้นมานะครับซึ่งมีการระบาดมากเพียงวันเดียวครับจากนั้นก็ลดลงมาเรื่อยๆนะครับวันนี้ครับการระบาดก็ลดลงนะครับจากเมื่อวานนี้มีผู้ติดเชื้อยืนยันนะครับ หนึ่งหมื่นสี่พันแปดร้อย กว่ารายลงมาเหลือ หนึ่งหมื่นสี่พันสี่ร้อย กว่ารายครับส่วนการจะอีกอีกกลุ่มหนึ่งเป็นผู้ที่ติดเชื้อเข้าข่ายนะครับคือตรวจ เอ ที เค นะครับก็ลดลงครับจาก หนึ่งหมื่นสองพันเจ็ดร้อย กว่ารายเหลือ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสามร้อย กว่ารายครับนะครับ ทำให้ เอ่อ เมื่อเอาค่าทั้งสองตัวนี้มารวมกันก็จะเป็นค่า ของการระบาดในประเทศไทยนะครับเป็นประมาณการได้เลยครับซึ่งเป็นประมาณการการระบาดชนิดที่มีอาการนะครับก็ลดลงครับจากเมื่อวานนี้ สองหมื่นหกพัน กว่ารายเหลือเพียง สองหมื่นห้าพัน กว่ารายเพราะฉะนั้นขณะนี้อยู่ในขาลงซึ่งกำลังลงอย่างเรื่อยๆติดตามกันต่อนะครับส่วน ในระดับจังหวัดนะครับในระดับจังหวัดกรุงเทพมหานครยังคงเป็นจังหวัดเดียวนะครับที่มีการระบาดถึงระดับพันคนและปาเข้าไปถึง สามพัน คนนะครับในขณะที่จังหวัดอื่นๆอย่างมากก็ไม่เกิน เจ็ดร้อยหรือแปดร้อยรายขณะนี้ลดลงมามากครับเหลือเพียงสี่ร้อยรายเท่านั้นนะครับแต่กรุงเทพมหานครปาเข้าไปถึง สามพัน กว่ารายนะครับแต่อย่างไรก็ตามครับตัวเลขก็แสดงให้เห็นชัดเจนแล้วครับว่าการระบาดลดลงนะครับรวมทั้ง การระบาดของกรุงเทพมหานครนะครับซึ่ง ก่อนที่จะไปถึงตรงนี้นะครับมาดูอีกนิดนึงครับว่า ผู้ที่เดินทางเข้าประเทศนะครับขณะนี้เนี่ย ผู้ที่เดินทางเข้าประเทศการระบาดก็ได้ลดลงครับลดลงอยู่ในระดับระดับประมาณไม่เกินหนึ่งร้อยรายนะครับระยะต้นๆวันต้นปีประมาณสองร้อยรายครับขณะนี้ลดลงมาเหลือประมาณไม่เกินหนึ่งร้อยรายนะครับแต่เรากำลังจะเลิกแล้วนะครับ ส่วนมากแล้วการระบาดขณะที่เดินทางเข้าประเทศนี้เนี่ยก็จะเป็นระบาดมากโดยที่เรียกว่าแบบ test and go มีการตรวจเชื้อเมื่อเข้ามาถึงนะครับแต่เดือนหน้าเป็นต้นไปครับจะเลิกระบบนี้นะครับเดี๋ยวจะให้ทราบต่อครับนะครับ ถ้ามาดูนะครับการระบาดของกรุงเทพมหานครนะครับกรุงเทพมหานครนี้เนี่ยก็จะล้อไปตามการระบาดของประเทศนะครับแต่ว่าจะแตกต่างกันบ้างนะครับคือในกรุงเทพมหานครจะเริ่มสูงขึ้นจากระดับ หนึ่งพัน คนเป็น สามพัน คนนะครับในกลางเดือนกุมภาพันธ์นะครับก็คล้ายๆกับการระบาดของระดับประเทศนะครับแต่จากนั้นมาครับกุมภาพันธ์ถึงขณะนี้การระบาดก็ยังคงทรงตัวนะครับอยู่ในระดับประมาณ สามพัน คนครับอย่างวันนี้ครับมี สามพันห้าสิบหก รายนะครับจากการตรวจเชื้อจากการตรวจเชื้อยืนยัน อาร์ ที พี ซี อาร์ นะครับซึ่งวันนี้ลดลงจากเมื่อวานนี้เมื่อวานนี้ สามพันสองร้อย กว่ารายนะครับแล้วก็กรุงเทพมหานครก็คล้ายๆกับระดับประเทศอีกมีการตรวจ เอ ที เค ซึ่งเข้าสู่กระบวนการ Home Isolation นะครับซึ่งเราพบว่าผู้ที่เข้าสู่กระบวนการ Home Isolation ในวันนี้เนี่ยได้ลดลงครับจากเมื่อวานนี้ สองพันสองร้อย กว่ารายเหลือ สองพัน ยี่สิบแปด รายนะครับ เพราะฉะนั้นแนวโน้มของการระบาดของกรุงเทพมหานครซึ่งยังเห็นภาพที่คงที่อยู่ในระดับประมาณ สามพัน ต้นๆกับ สองพัน ปลายๆนะครับน่าที่จะลดลงเรื่อยๆครับเพราะว่าจาก Home ผู้ที่ผู้ที่เข้า Home Isolation นี้เนี่ยได้ลดลงเรื่อยๆครับจากเดิมระดับ ห้าพัน กว่ารายลงมาถึงระดับ วันนี้เหลือ สองพัน กว่ารายแล้วนะครับเพราะฉะนั้นแนวโน้มกรุงเทพมหานครก็จะใกล้เคียงกับของระดับประเทศครับคือจะอยู่ในขาลงนะครับทีนี้มาดูกันต่อนะครับว่า ขณะนี้ครับเราเรียนผมเรายังมีการฉีดวัคซีน เข็มที่สามไม่มากนะครับระดับประเทศได้เพียง สามสิบหกจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ครับ ผู้สูงอายุนะครับฉีดได้ เข็มที่สาม สี่สิบจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วนเด็กเล็กนะครับฉีดเข็มที่หนึ่งได้แล้วครึ่งหนึ่งครับนะครับเพราะฉะนั้นจำเป็นครับต้องเร่งระดมการฉีดวัคซีนให้มากขึ้นนะครับแล้วมาดูต่อครับเนื่องจากว่าการระบาดได้ลดลงมาเรื่อยๆนะครับเดือนหน้าครับจะมีการเปลี่ยนแปลงหลายประการด้วยกันนะครับอันดับแรกที่สำคัญซึ่งเคยเรียนให้ทราบแล้วครับว่าระดับจังหวัดทั้งหลายในพื้นที่สถานการณ์จังหวัดทั้งหลายได้ลดลงเป็นเกือบปกติแล้วนะครับเหลือ เป็นสองแบบเท่านั้นนะครับคือเป็นแบบชนิดที่เป็นปกติเลยพื้นที่เรียกว่าพื้นที่สีเขียวแต่พื้นที่อันนี้เรียกว่าพื้นที่นำร่องการท่องเที่ยวนะครับเกือบปกติเลยทำทุกอย่างได้เกือบปกติครับแล้วก็อีกอันหนึ่งคือพื้นที่สีเหลืองครับซึ่งยังคงแตกต่างกันบ้างเล็กน้อยในจำนวนคนที่ กระทำกิจกรรมต่างๆนะครับ ที่รวมกลุ่มกันเท่านั้นเองครับนะครับโดย สิ่งที่เกิดขึ้นนะครับก็คือ พื้นที่เหลือเพียงสองแบบเท่านั้นแล้วก็เกือบปกติแล้วแต่ที่สำคัญคือสถานเริงสถานบันเทิงทั้งหลายยังไม่ให้เปิดแต่ให้เปลี่ยนให้ปรับเป็น ร้านอาหารนะครับแล้วร้านอาหารนี่สามารถที่จะดื่มสุราได้นะครับก็เพิ่มเวลาให้เป็นถึง ยี่สิบสี่นาฬิกานะครับส่วน เรื่องอื่นนะครับก็จะคล้ายๆกันนะครับส่วนเรื่องอีกอันหนึ่งที่สำคัญครับคือการเข้าประเทศของ ผู้ที่เดินทางมาจากต่างประเทศนะครับเมื่อกี้เรียนให้ทราบแล้วว่าเราจะเลิกระบบ Test and Go นะครับโดยตั้งแต่เดือนพฤษภาคมเป็นต้นไปนะครับ ผู้ที่เดินทางเข้าประเทศที่ฉีดวัคซีนครบจะไม่จะไม่มีการตรวจ เชื้อเลยยกเว้นเมื่อเดินเดินทางเข้ามาถึงและพำนักในประเทศแล้วจะมีการตรวจ เอ ที เค นะครับ แล้วก็สำหรับผู้ที่ฉีดวัคซีนไม่ครบหรือไม่ฉีดวัคซีนจะมีการกักตัวครับแต่กลุ่มพวกนี้ถ้าท่านได้ตรวจ อาร์ ที พี ซี อาร์ และผลเป็นลบใน เจ็ดสิบสอง ชั่วโมง นะครับในระยะ เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงที่ผ่านมาท่านก็เข้าประเทศได้เลยครับถึงแม้ว่าจะไม่ฉีดวัคซีนนะครับ แล้วก็จะมีการปรับเปลี่ยนอีกนิดหน่อยครับคือเรื่องของผู้สัมผัสความเสี่ยงสูงนะครับก็จะปรับจาก เจ็ดบวกสาม เป็น ห้าบวกห้า ก็หมายความว่าเดิมครับผู้สัมผัสความเสี่ยงสูงจะต้องกักตัวอยู่ที่บ้าน เจ็ด วันก็ลดลงเหลือ ห้า วันนะครับแล้วก็ออกนอกบ้านได้อีก สาม วันก็เพิ่มขึ้นออกนอกบ้านได้เป็น ห้า วันนะครับจาก เจ็ดบวกสาม เป็น ห้าบวกห้า นะครับ โดยระหว่างที่ออกจากบ้านนี้เนี่ยท่านต้องระวังตัวมีมาตรการป้องกันส่วนบุคคลนะครับสวมหน้ากากตลอดเวลาและไม่ไปอยู่ในที่หนาแน่นนะครับแล้วก็จะมีการตรวจ เชื้อ เอ ที เค อีกครั้งหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้น ก็จะมีการปรับเปลี่ยนเช่นนี้นะครับและที่สำคัญอีกอันหนึ่งก็คือเดือนหน้าจะมีการเปิดเรียนในชั้นเรียนเพราะฉะนั้น เรากำลังเตรียมพร้อมให้เด็กนะครับทั้งเด็กเล็กและเด็กโตพร้อมที่จะเข้าเรียนในห้องเรียนได้นะครับโดยการให้มีการฉีดวัคซีนนะครับเด็กเล็ก ห้าถึงสิบเอ็ด ปีฉีดวัคซีนของเด็ก สอง สอง เข็มนะครับเด็กโต สิบสองถึงสิบเจ็ด ปีฉีดให้ครบถึงเข็มกระตุ้นเข็มที่สามนะครับเพราะฉะนั้นขณะนี้ก็เริ่มระดมฉีดแล้วผู้ปกครองก็ติดต่อพาเด็กไปฉีดได้นะครับหรือติดต่อที่โรงเรียนนะครับแล้วก็ทางโรงเรียนครับก็จะมีมาตรการ หลายประการครับนะครับที่จะช่วยเอื้ออำนวยให้ เด็กเรียนในชั้นเรียนได้อย่างปลอดภัยครับนะครับแล้วก็อีกไม่นานนะครับเราก็จะเป็นโรคประจำถิ่นวันนี้การระบาดลดลงเรื่อยๆนะครับการระบาดในในพื้นที่ต่างๆในโรงพยาบาลก็มี เตียงพอนะครับเมื่อลดลงถึงระดับหนึ่งนะครับเราก็จะ เป็นโรคประจำถิ่นนะครับส่วนขณะนี้ครับ ท่านที่มีผล เอ ที เค เป็นผลบวกนะครับแล้วก็อาการไม่มากท่านยังสามารถใช้ร้านขายยาครับที่เข้าร่วมโครงการนะครับ ก็ในในระบบที่มีอาการไม่มากนะครับไปรับยาและรับคำแนะนำได้นะครับที่เรียกว่ากระบวนการ เจอแจกจบนะครับได้ที่ร้านขายยาก็ได้มีความสะดวกกันมากขึ้นนะครับรวมทั้งเรื่องของการฉีดวัคซีนนะครับจำเป็นครับต้องฉีดวัคซีนได้เข็มที่สามและเข็มที่สี่นะครับขณะนี้ศูนย์ฉีดวัคซีนกลางบางซื่อก็ได้มีการจองนะครับฉีดเข็มที่สามเข็มที่สี่ได้โดยจอง ผ่านเครือข่ายมือถือนะครับโดยเริ่มจองตั้งแต่วันที่ยี่สิบแปดเมษายนเป็นต้นไปครับได้ฉีดตลอดเดือนพฤษภาคมครับนะครับ เพราะฉะนั้นในวันนี้นะครับเราได้มีความก้าวหน้าของการระบาดของโควิดไปในทางที่ดีหลายประการนะครับคือการระบาดของประเทศต่างๆในโลกนี้นะครับได้ลดลงอย่างต่อเนื่องแต่ยังไงก็ตามครับ covid-19 ยังไม่หมดไปยังคงอยู่กับคนต่อไปนะครับแต่ว่าจะอยู่อย่างไม่เป็นโรคระบาดครับโดยจะอยู่อย่างเป็นโรคประจำถิ่นในที่ต่างๆนะครับซึ่งก็จะมีผู้ติดเชื้อไม่มากแต่จะมีอย่างต่อเนื่องนะครับคล้ายๆเช่นเดียวกับไข้หวัดใหญ่ครับแต่มนุษย์ครับต้องระวัง ระวังระวังตัวกันต่อไปนะครับประมาทไม่ได้ครับเพราะว่ามันมีการกลายพันธุ์ได้ตลอดเวลาตราบใดที่ไวรัสยังคงแบ่งตัวได้นะครับแล้วก็อาจจะต้องมีการฉีดวัคซีนเป็นระยะระยะนะครับเพราะฉะนั้นมนุษย์ครับมนุษย์เราต้องมีภูมิต้านทานต่อต่อมันนะฮะต่อเอ่อ ต่อไวรัสไปอีกนะครับเพื่อไม่ให้มีการเสียชีวิตจากไวรัสนี้นะครับและขณะนี้หลายประเทศได้ลดจำนวนผู้ติดเชื้อลงและก็ควบคุมได้นะครับแต่ว่าแน่นอนครับยังคงมีไวรัสนี้ต่อไปอีกนะครับ การระบาดในประเทศไทยครับได้ลดจำนวนผู้ติดเชื้อลงเป็นลำดับนะครับเช่นเดียวกับประเทศต่างๆนะครับแล้วก็ดำเนินไปสู่การเป็นโรคประจำถิ่นซึ่งคาดว่าจะเกิดขึ้นในอีกไม่นานนะครับและไม่เกินเดือนกรกฎาคมครับเพราะว่าปัจจัยการเสี่ยงลดลงนะครับและการฉีดวัคซีนก็ยังคงต้องดำเนินต่อไปอย่างต่อเนื่องนะครับในเดือนเมษายนนี้ครับหลังเทศกาลสงกรานต์ซึ่งเคยคาดว่าจะมีการระบาดหนักแต่พี่น้องได้ช่วยกันป้องกันเป็นอย่างดีนะครับจึงมีการระบาดเพิ่มขึ้นไม่มากและมีมากเพียงหนึ่งวันเท่านั้นนะครับระยะต่อไปนี้ครับพี่น้องก็ต้องเตรียมตัวที่จะอยู่กับเจ้าโควิดนะครับ อย่างที่ควบคุมมันได้นะครับแล้วก็ควบคุมมันเราก็มีพฤติกรรมที่เรียกว่า new normal ครับนะครับการระบาดของประเทศไทยในระลอกนี้นะครับเป็นการติดเชื้อจากสายพันธุ์โอมิครอนซึ่งแตกต่างจากประเทศต่างๆในอาเซียนนะครับโดยประเทศไทยค่อยๆมีการระบาดนะครับแล้วก็มีผู้ติดเชื้อไม่มากไม่เกิน สามหมื่น รายครับในขณะที่หลายประเทศมีมากถึงระดับแสนรายเช่นเวียดนามและเกาหลีใต้นะครับในขณะนี้ประเทศไทยอยู่ในขาลงแล้วนะครับแต่พี่น้องก็ยังประมาทไม่ได้ครับการระบาดในวันนี้ครับได้ลดลงจากวันก่อนอีกเล็กน้อยโดยมีผู้ติดเชื้อยืนยันนะครับลดลงจาก หนึ่งหมื่นสี่พันแปดร้อย กว่ารายเหลือ หนึ่งหมื่นสี่พันสี่ร้อย กว่ารายครับแล้วก็ผู้ที่ติดเชื้อเข้าข่ายนะครับลดลงจาก หนึ่งหมื่นสองพันเจ็ดร้อย กว่ารายเหลือ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสามร้อย กว่ารายครับผลรวมของทั้งสองชนิดนี้นะครับซึ่งแสดงการระบาดของผู้ติดเชื้อแบบมีอาการก็ได้ลดลงครับจาก สองหมื่นหกพัน รายเป็น สองหมื่นห้าพัน กว่ารายครับ การเสียชีวิตนะครับยังคงอยู่ในระดับที่คงที่ครับโดยวันนี้ครับเพิ่มขึ้นเล็กน้อยนะครับจากหนึ่งร้อยยี่สิบห้าคนเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดคนครับแล้วก็พบว่าครึ่งหนึ่งของการเสียชีวิตนะครับ ร่วมกับเป็นโรคอื่นโดยที่ COVID-19 ไม่ได้เป็นสาเหตุของการเสียชีวิตนะครับเพราะฉะนั้นผู้ที่เปราะบางควรฉีดวัคซีนให้ครบถึงสามเข็มจะได้ป้องกันการเสียชีวิตได้นะครับ กรุงเทพมหานครยังคงเป็นจังหวัดเดียวครับที่มีผู้ติดเชื้อใหม่เกิน หนึ่งพัน คนต่อวันนะครับโดยในขณะนี้ยังคงอยู่ในระดับ สามพัน คนครับแล้วก็ระดับนี้ได้คงที่มาตั้งแต่กลางเดือนกุมภาพันธ์แล้วนะครับขณะนี้มีแนวโน้มจะลดลงครับตามการระบาดของประเทศนะครับในเดือนพฤษภาคมนี้ครับจะมีการผ่อนคลายมากขึ้นนะครับจากการกำหนดพื้นที่สถานการณ์ให้เหลือเพียงสองแบบเท่านั้นนะครับซึ่งทั้งสองก็จะคล้ายกันนะครับโดยมีการงด สถานบันเทิงแต่ให้ปรับพื้นที่สถานบันเทิงนี้เป็นร้านอาหารและให้มีการดื่มสุราได้นะครับ ถึง ยี่สิบสี่นาฬิกาครับซึ่งจะต้องมีมาตรการ COVID Free Setting ด้วยนะครับสำหรับผู้เดินทางเข้าประเทศครับก็จะมีการผ่อนคลายอีกนะครับ ผู้ที่ฉีดวัคซีนครบสามารถเข้าประเทศได้เลยโดยไม่ต้องตรวจเชื้อทั้งหมดนะครับเพียงแต่ตรวจ เอ ที เค เมื่อเข้ามาพำนักในประเทศไทยนะครับก็มีมาตรการเตรียมความพร้อมครับในการเปิดชั้นเรียนนะครับ แล้วก็ส่งเสริมให้มีการฉีดวัคซีนในเด็กเล็กอายุ ห้าถึงสิบเอ็ด ปีนะครับฉีดสองเข็มแล้วก็เด็กโต สิบสองถึงสิบเจ็ด ปีฉีดให้ครบสามเข็มครับนะครับก็จะมีอีกอันนึงครับคือการเปลี่ยนแปลงผู้สัมผัสที่มีความเสี่ยงสูง เดิมห้าเอ่อจะเป็น ห้าบวกห้า แทน เจ็ดบวกสาม นะครับโดยให้กักตัวที่บ้าน ห้า วันแทนที่จะเป็น เจ็ด วันและออกจากบ้านได้อีก ห้า วันแทนที่จะเป็น สาม วันนะครับแต่ว่าต้องปฏิบัติตัวอย่างเคร่งครัดโดยมาตรการส่วนบุคคลและไม่ให้ไปในสถานที่ที่มีคนหนาแน่นนะครับเพราะฉะนั้นต่อไปนี้ครับการระบาดก็กำลังลดลงนะครับพี่น้องประมาทไม่ได้ครับช่วยกันฉีดวัคซีนให้ครบครับติดตามกันต่อไปจากทีมแพทย์มูลนิธิศิษย์นายร้อยตามรอยพระบาททูลกระหม่อมอาจารย์ในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีติดตามผลงานพวกเราได้ครับจาก YouTube Facebook และ Blockdit ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ